PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการกบนอกกะลาสารคดีความรู้ดูสนุก ที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเรียนรู้โลกกว้าง ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ หกโมงเย็นทางช่อง PSI สารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า ค่ะ และคุณผู้ชมนะคะก็อย่าลืมค่ะ สามารถร่วมสนุกนะคะ ในการตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัลน่ารักน่ารักเก๋ๆจากพวกเราชาวทีวีบูรพาได้ค่ะ
ร่วมสนุกประจำเดือนกับช่วงเวลาดีๆของทีวีบูรพา เพื่อรับของที่ระลึกเก๋ไก๋แบบนี้ ด้วยคำถามง่ายๆ บริษัททีวีบูรพาเปิดทำการมาแล้วเป็นเวลากี่ปี หนึ่ง สิบ ปี สอง สิบสอง ปี ถ้าคุณเป็นแฟนประจำของทีวีบูรพาก็ไม่น่าจะพลาดกับคำตอบ กดโทรศัพท์ไปตอบคำถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด หก หนึ่ง สอง สอง ต่อ หก หนึ่ง หนึ่ง ในช่วงเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
และตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของโครงการกบจูเนียร์ปี เจ็ด ก้าวอย่างไทยไปกับโลกแล้วล่ะค่ะ มาร่วมลุ้นกันนะคะว่าน้องๆทีมไหนจะสามารถคว้ารางวัลสารคดียอดเยี่ยมแห่งปีไปครอง สิบสาม พฤศจิกายนนี้ทราบผลกันอย่างแน่นอนค่ะ เข้าไปร่วมให้กำลังใจนะคะ ได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของกบนอกกะลาและกบจูเนียร์ค่ะ และกบนอกกะลาของเราในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเรื่องราวของกีฬาปีนผาค่ะ ซึ่งเป็นกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็ความสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ากีฬาชนิดนี้เนี่ยเมื่อได้เล่นแล้วนะคะ ทั้งตื่นเต้นเร้าใจท้าทายสนุกสนาน และที่สำคัญนะคะยังสามารถเผาผลาญพลังงานได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะกบพลจะพาเราออกเดินทางไปปีนหน้าผาจริงนะคะ ซึ่งเส้นทางการปีนผาแห่งนี้เป็นเส้นทางที่สวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยแหละค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ เราจะได้ไปรู้จักกับประเภทของกีฬาปีนผา เทคนิคการปีนผาเบื้องต้น รวมถึงอุปกรณ์นะคะ safety ที่จะมาช่วยทำให้การเล่นกีฬาปีนผาของเรานั้นปลอดภัย ตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปปีนผากับกบพลเลยค่ะ